สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้ข้าว
ข้าวหอม
อีกแล้วนะคะเย้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคัพเค้กค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กของร้าน Molly Bakery นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กวันเกิดคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อหมอกัน
จะทำเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อใช่ไหมคะ
คงไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะค่ะ
<laughs> เพราะทำไมคะ
นี่เป็น
คุณพ่ออยู่ ตรงนู้นค่ะ
คุณพ่อเห็นแล้วใช่ไหมคะแอบไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่พี่ข้าวมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งแต่พี่ข้าวไม่บอก
โอเคเดี๋ยวค่อยถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะใช่ไหม่
ใช
ใช่
พี่ข้าว
อ่ะ
โอ้
ไม่ได้บอก
ใช
ยโอ้ย
พ่อ
่
โอเคค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีตัวครีมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นมา มันแข็งก็ต้องบีบๆก่อนนะคะ บีบๆเลย
เบาๆนะคะเดี๋ยวแตกนะคะ
บีบเลย เดี๋ยวมันแตกค่ะ
ค่อยๆบีบบีบให้มันทำไม
ให้มันไม่แข็งค่ะ
ใช่
ข้าว
นี่ซื้อจากที่ไหนคะ
ร้านมอลลี่เบเกอรี่
ใช่เขาทำอันนี้สำหรับDIY เนาะ
เรียกว่า
ตกแต่งหน้าเค้กทำเองได้
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปพี่ข้าวนะคะ ก็คลิปที่พี่ข้าวทำกับน้องข้าวหอมนะคะ ก็คลิปที่ไม่ใช่วันของวันเกิดคุณพ่อค่ะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะโอเคค่ะ
ใช่
ตอนนี้นะคะเราจะทำการตัดกันนะคะ ตัดไม่ต้องตัดเยอะมากนะคะ ตัดแค่นิดเดียวพอ
พี่ต้นข้าวช่วยน้องข้าวหอมตัดด้วย
จัดให้หนูหน่อย
โอเคค่ะ
จัดให้หนูหน่อยตรงแน่น่ะ
เดี๋ยวพี่ตัดเองก่อนค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่ข้าวตัดให้นะคะ
นี่
อันนี้สีที่สองอย่าเพิ่งทำนะคะ เดี๋ยวทำพร้อม
บาย
เอ้ยเป็นอะไรคะ
บาย
เป็นอะไรคะ
คุณพ่ออยู่โน่น
อ๋อคุณพ่ออยู่นู่น
พ่อมือดำ
ไหนดูสิคะอุปกรณ์มีอะไรบ้างเรามาดูกัน
ก็จะมีตัวแป้งคัพเค้กค่ะ
เค้กคัพเค้กเค้กคัพเค้ก
ค่ะเป็นชิฟฟ่อนใช่ไหม
ใช่
แป้ง
ที่แต่งหน้า
ส่วนตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะที่มันแข็ง
น้ำตาลค่ะน้ำตาลไอซิ่งเป็นรูปการ์ตูนเป็นรูปดอกไม
อันนี้อะไรคะ
อันนี้นะคะ
้ อันนี้ท็อปปิ้งไว้สำหรับตกแต่งหน้า
อันนี้จะเป็นเยลลี่
อันนี้จะ
อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งที่เป็น
น้ำตาลไอซิ่งใช่ไหมคะ
อั นนี้จะเป็นเยลลี่อันนี้จะเป็นเยลลี่หมดเลยเนี่ย
ค่ะโอเค
อันนี้คือมัชเมลโล่ค่ะ
ค่ะอ่ะ
นี่คือมันเมโล่
มาเริ่มทำกันเล ย
คนละอันก่อนนะคะ
อันนี้ของพี่ข้าว
ต้องค่อยๆนะคะใส่จานใส่จานค่ะ
นี่ของหนู เอาสีอะไรก่อนดีอ่ะ
ขยับจานไปใกล้ๆใกล้ๆค่ะใกล้
พี่ข้าวขอเลือกเป็นสีเขียวค่ะ
หนูขอเลือกเป็นสีนี้ค่ะ
ๆโอเคน้องข้าวหอมสีอะไรสีชมพูหรือสีแดง
สีชมพู
ค่ะ
พี่ข้าวขอบีบก่อนเลยนะคะ
ถนัดไหมคะข้าวหอมจับขยับไปใกล้ๆพี่ข้าวช่วยน้องหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนะคะพี่ข้าว
โอเคไหนลองดูสิคะ
นะคะ
ค่อยๆนะคะใจเย็นๆ
คลิปที่แล้วนะคะไม่มีสีเขียวค่ะแต่คลิปนี้ไม่มีสีฟ้าค่ะ
ใจเย็นๆนะคะข้าวหอมใจเย็นๆเอาให้สวยๆ
ค่ะ
ทั่ว
เฮ้ย พี่ข้าวจะเอาตรงที่มันเป็นร่องๆ
น้องข้าวหอม ใครอยู่บ้านนะคะไม่มีอะไรทำเนาะหากิจกรรมทำทั้งสนุกทั้งอร่อยด้วยเนาะใช่ไหมคะพี่ข้าว
โควิดก็ระบาดอีกค่ะออกข้างนอกบ้านก็แทบไม่ได้ออกไปก็ต้องใส่แมส
ใช่ สนใจสั่งซื้อได้นะคะเค้ก
ไว้
คัพเค้ก DIY
มอลลี่
มัน
จากร้าน Molly Bakery
ใส่จานแล้วค่ะทุกคนดูนี่ค่ะเนี่ยน่ะ
ค่ะ
พี่ข้าวทำการนะคะเอาสีเขียวมาตัดตรงนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ข้าวจะใช้ทำการเขียน HBD นะคะ
โอเคค่ะ
ใช้สีอะไรเขียนก่อนนี้ <laughs> พี่ข้าวยังไม่ถูก ดูของน้องข้าวหอมสิคะ
ใจเย็นๆนะคะน้องข้าวหอม
ไม่เนอะ
ค่อยๆทำนะคะ
ไม่นะจ๊ะ
โอ้ระวังนะคะมันจะหกเลอะนะ
มัน60
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วโอเคเอาวางไว้
คน
พี่เขาจะเขียนสวยไหมอ่ะ
ดูก่อน
ก็ต้องลองนะคะ
จะเป็น
โอ้โห อันนี้อะไรคะเนี่ย
ไว้
โอ้เบาๆค่ะเบาๆเดี๋ยวมันจะทะลักนะคะ
อันนี้คือตัว H ค่ะ
ไหนคะโอเค น้องข้าวหอมพอแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
ตัว B ขอใช้เป็นสีชมพูนะคะ
โอเค
ต้องสอดใส่เลยค่ะ ต้องปาดนิดนึงนะคะเพราะว่ามัน น้องข้าวหอมคือแบบไม่ปนามือ
ไว้
อุ้ยพอแล้วค่ะน้องข้าวหอม โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะของน้องข้าวหอมเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ขอตกแต่งหน้าเค้กหน่อยนะคะ
น้องข้าวหอม
เอ๊ะทำไมตัว B เละจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ น้องข้าวหอมจะแต่งหน้าเค้กแล้วเหรอ
ทุกคนค่ะดูตัว B สิคะ
ไหนคะ
ตัว B สีชมพู
เดี๋
โอ
ค่ะ
ยวขออันนี้
้
เปิดไปเลยค่ะ
เย้ตัว
จะขออันนี้ก่อนนะคะ
พี่ข้าวช่วยเปิดฝาตกแต่งให้น้องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปเอ้าโอ้
โอ้ต้องระวังนะคะเดี๋ยวมันหงนะ
ไม่เป็นไร ตัวอื่นพี่ข้าวเขียนถนัดค่ะแต่ตัว B ไม่ถนัดนี่ไง HBD ค่ะ
โอเค
ขอวางไว้ตรงกลางนะคะ
ได้ค่ะ
ตกแต่งหน้าเค้กหัวใจ ดีแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนค่ะเอาทีละอันนะคะตกแต่งยังไงคะน่าน้องข้าวหอม
มันต้อง
นี่มีหัวใจ
ตกแต่งเค้กก่อน
ด้ว ย
โอเค น่ารักค่ะน่ารักโอ้ยพี่ข้าวช่วยน้องหน่อยนะคะโอ้เดี๋ยวหกนะคะน้องข้าวหอม
ตกแต่งหน้าเค้กขออีกนะคะ
พอแล้วค่ะน้องข้าวหอมสวยแล้ว โอเค
เชอรี่อีก
ทำคนละอันพอนะคะวันนี้
อ้าว ทำไมมีตั้ง5อัน
ก็เดี๋ยวคุณแม่ช่วยทำดูบ่อย คุณแม่ก็อยากทำบ้าง
ทุกคนขา ทุกคนขาดูนี่สิคะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะสวยงามมากเลยค่ะน้องข้าวหอม พี่ข้าวทำไปค่ะ
พี่ข้าวจะทำการทาแล้วนะคะ
ค่ะ
ทาเป็นสีอะไรดีอะ
แล้วแต่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วแต่เลย
เอาอันนี้นะคะ
พอแล้วค่ะ
ขอนี้นะคะ
โอเคค่ะตัวอะไรคะเนี่ยตัวเต่า
ตัวเต่า แล้วก็อันนี้ค่ะ
พอแล้วค่ะตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ ทำตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปโชว์คุณพ่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว
เพราะว่า
เอาไปให้คุณพ่อเลยเดี๋ยวยกไปให้วันเกิดคุณพ่อ
อะไรนั่น
อ่ะยกไป
ขอ
เดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้วางไว้ก่อนอันนั้นเอาไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อก่อนเอาไปให้ของขวัญวันเกิดคุณพ่อ
ขอทำแบบนี้ก่อนเหรอ
อะไรคะ
ขอทำแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะเอาอันนั้นไปให้คุณพ่อก่อนสิคะวันนี้วันเกิดคุณพ่อไง
หนูปิดแล้ว หนูปิดไปแล้ว
บีบไปแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวเดี๋ยวค่อยใช้อันอื่นทับกัน
ใช่ อ่ะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อก่อนในระหว่างนี้เดี๋ยวให้พี่ข้าวทำไปก่อนนะน้องไปโชว์ก่อนอ่ะ
พี่ข้าวทำนานมาก
ไปค่ะ โอ้โอไม่เป็นไรค่ะ เดินไปเลยค่ะคุณพ่อค่ะไปลูก
เอารองเท้าหนูอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดินไปเอารองเท้าข้างหลังก่อน ไปเดินไปค่ะ เดินไปเอารองเท้านะคะในระหว่างนี้ดูพี่ข้าวซิทำไปถึงไหนแล้วไหน
ตัวนี้นะคะพี่ข้าวใช้เป็น3สีค่ะ
ไหนคะขอดูซิ
พี่ข้าวจะไม่ทำตรงที่มันเป็นเขียนว่า
โอเค
HDD นะ
โอเคค่ะพี่ข้าวทำ
เพราะว่ามันจะ
ในระหว่างนี้ให้พี่ข้าวทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมไปแล้ว
จ๊ะ โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
อะไรคะ
นอน
ไม่ทำไมมันเป็นหนอนล่ะโอ
อันนี้คืออะไรคะของขวัญวันเกิดคุณพ่อใช่ไหม
้
ใช่
ไปแล้ว
โอ้เอาไปวางไว้ก่อนนะคะ โอเค
ไม่ทำเลย
ถอดรองเท้านั่งดีๆนะคะ
พ่อขอทำแบบนี้ก่อนนะคะ
อีกอันนึงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่เข้าได้อันเดียวอ่ะ
นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
หนูขออันนึงนะคะ
อันเดียวก่อนนะคะทำให้เสร็จทีละอันค่ะ
แย่ ขอปีกเค้กกินก็ขอ
นั่งให้เรียบร้อยนะคะ แค่นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
หนูขอเทน้องก่อนหนูเบียดไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงค่ะยังไม่
แป๊บหนึ่งค่ะน้องข้าวหอมใจเย็นนะคะ ไหนอดีตอะไรคะเนี่ย
ตัวเต่า
ตัวเต่าโอ้โหอันไหนลองอธิบายสิมันคือรูปอะไรคะเนี่ย
มันคือ
ผลงานที่นี่ เชฟว่ามันคืออะไรเอ่ย
หนอน
หนอนอะไรอีก
แล้วก็เค้กกับอันนี้ค่ะ
อ๋อ
ขอที่ข้างเสีย
ยังค่ะ
พี่ข้าวกำลังพยายามทำอย่างประณีตนะคะ
ก็เมื่อคราวที่แล้วนะคะพี่เขาทำแบบเหมือนจะเละเลยอ่ะ
ใช่
ของพี่เขาแจ้งจะหมดแล้ว
เราต้อง ค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มาหนูขอทำก่อน
พี่เข้ามานะคะเดี๋ยว่
ค อยๆค่อยๆนะคะ
พี่เข้าไปเอาตะเกียบมาเกี่ยแป๊บนึงนะ
น้องต้องวนวนวนให้ดีๆค่ะลูกโอเควน
ได้
วนวนวนค่อยๆลูกค่อยๆใจเย็นๆอย่าให้มันออก อย่าใส่เยอะจนเกินไป
ค่ะนี่กันนะคะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
คุณพ่อเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะเดินไปเดินมาเห็น <laughs> ไหนคะพี่ข้าวทำอะไรคะเนี่ย
เสร็จแล้ว นี่ค่ะทุกคน
ทำการเกี่ย
เกลี่ยเหรอคะ
นี่
ให้มันทั่ว
ขออันนี้หน่อยนะคะ อันนี้ตกแต่งตรงนี้ไว้ค่ะ
มันอาจจะไม่ค่อยเรียบนะคะเพราะว่าพี่ข้าวไม่ได้ถนัดมาก
แล้วก็ท็อปปิ้งนะคะนี่โอ้ย
โอ้ยระวังค่ะจับดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะหก
นี่ค่ะนี่ค่ะบล็อกแค่นี้ค่ะ
ไหนคะใช้ป๊อป candy อ๋อน้ำตาลไอซิ่งใช่ไหมคะ
บล็อกแค่นี้
เสร็จแล้วค่ะ
candy ไหน สวยไหมคะ
เหมือนจะเละนะคะเดี๋ยวพี่ข้าวขอตกแต่ง
โอเค อ่ะเรา
รู้
ตกแต่ง
ค่ะเอไปช่วยหน่อยค่ะ
เลอะ ไปค่ะเดินเข้าไปเอาในบ้านก็ได้ค่ะน้องข้าวหอมไป
ใส่เป็นน้อนหัวใจค่ะ
ค่ะโอเค
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
พี่ข้าวจะเอา
แล้วเราตกแต่งรูปหัวใจถือดีๆนะคะเดี๋ยวก็จะคว่ำหมดนะคะ
ถ้าความพี่เขาก็คืออด
เสร็จแล้วก็ไป ให้เป็นของขวัญคุณพ่อนะคะ วันนี้วันเกิดคุณพ่อใช่ไหม โอ้ยโยมาแล้วค่ะ ทำไงต่อคะพี่ข้าว
พี่ข้าวนะคะใช้
เขาหัวใจ
แต่งเป็นตัวหัวใจเสร็จแล้ว อันนี้ทำเองกินเองหรือเปล่าคะหรือให้คุณพ่อกิน
อ้าว Happy Birthday นี่คะให้คุณพ่อใช่
ให้คุณพ่อกินใช่ไหม เสร็จจน เอาดอกไม้ให้เพราะว่าเห็นคุณพ่อจะชอบปลูกต้นไม้
โอเคค่ะ
เอาไว้ไหนดีอะเอาหัวใจออกแล้วกัน
แล้วแต่ค่ะ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ อ๋อ น้องเยอะไปแล้วค่ะ น้องข้าวหอม
กินไปเลย
ได้ ทำไปกินไปใช่ไหมคะ
โอ้โห
ตกแต่งต่อเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็มีเหรอ
ถ้าเลอะก็เช็ดค่ะลูก
นี่ค่ะใช้เป็นมัชเมลโล่นะคะ
ค่ะ ไหนเอ่ย โอเค
มันใหญ่เกินไปค่ะ
ถ้าใหญ่เกินไป โอ้มีแอบกินด้วย
เจลลี่ นี่
เอาเจลลี่อันนี้ดีกว่ามาตกแต่งข้างนี้
ตู้ขอเยอะได้ไหมคะ
เยอะมากไปมันก็ไม่สวยนะคะ มันก็จะรกนะคะ น้องข้าวหอม
พี่เขาจะตกแต่งข้างจานด้วยค่ะ
หนูขออันนึงนะคะ ขอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
พี่เขาจะตกแต่งข้างจาน
หนู แต่หนูชอบวันนี้หมดเลยค่ะ ชอบหมด
โอ้ชอบหมดเลย
แต่หนูชอบ
พี่เขาจะตกแต่งข้างจานด้วย
ไม่ต้องก็หรอกค่ะ เอาคัพเค้กไปให้คุณพ่อก่อนดีกว่าไหมคะ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ของขวัญค่ะ
เอาหมดเลย
โอ้น้องข้าวหอมระวังหกเลอะค่ะ มันเลอะนะ ยังเหลืออีก2อันนะคะ เราต้อง
ของใครคะ
เหลือไว้ทำครีม อีก2อันอีกนะคะ น้องข้าวหอมมันเยอะไปค่ะลูก มันเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
ของพี่เข้าวาดหัวใจด้วย
โอเค
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะคุณตาคุณยายก็จะมานอนบ้านด้วยค่ะ
ได้แล้ว ชอบมาเมโลหมดเลย
โอเคค่ะพี่ข้าว เสร็จหรือยัง
ยังค่ะ แป๊บนึงนะ
โอ้น้องข้าวหอมพอแล้วค่ะ มันเยอะไปแล้ว คิดว่ามันเยอะเกินไปแล้วค่ะ
ป๊อปปี้
พอแล้วค่ะ
ป๊อปปี้มันยังเยอะของอี
<laughs> คุณแม่ว่ามันรกแล้วนะคะ
ป๊อปปี้ด้วย
ของน้องข้าวหอมเนี่ย ระวังเลอะคัพเค้ก จับขยับออกมาค่ะ คัพเค้กนะคะ
หนูชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยอีกแล้ว เทหมดนะคะ มันก็รกแล้ว
ว้าว
เหลืออีกตั้ง2อันนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย
HB อันนี้ HB นะคะเหลือตัวดี
ขอทำอันนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยพอแล้วค่ะข้าวหอมพอแล้วมันเลอะแล้วไม่เอาแล้วค่ะยังเหลืออีกสองอัน
ตัวครีมอร่อยมากค่ะ
ลองชิมสิคะข้าวหอมชิมสิ
หนูขอทำวงกลมหน่อยนะคะ
พอก่อนนะคะ
ขอทำ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเลอะแล้วเลอะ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  มันเลอะไปแล้วพี่หอม
แม่ชอบแกล้งกีตาร์
เหมาหมดอ่ะข้าวหอมเหมาหมดเลยเหรอ
หนูชอบกิน
อ่ะยกของไปให้พ่อเลยของขวัญวันเกิดแล้วก็ไปอวยพรคุณพ่อด้วย
หนูชอบกิน
ไม่ชอบกิน
แม่ชอบ
ผู้สวยเนาะ
แม่
สวยจังเลยรูปอะไรคะ
นั่งให้เรียบร้อยค่ะน้องข้าวหอม
รูปอะไรลูกสวยจังเลยอ่ะ
น้องข้าวหอมนั่งให้เรียบร้อยค่ะโป๊ค่ะ
โอ้สวยเนาะ
เอาเร็วยกไปให้คุณพ่อเร็วของขวัญวันเกิดเอาไปให้ก่อนพี่ข้าวลูก เร็ว เอาไปให้ก่อนพี่ข้าวลูกยกเลยยกจานไป Happy Birthday คุณพ่อลูก เร็ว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 
พ่อ
คุณพ่อ
แล้วพ่อ
นะ
อยู่นี่
หวานชอบแกล้งหนูแม่คือ
คุณพ่อนั่ง
อะไรนะ
เร็วคุณพ่อนั่งแล้ว
แม่ชอบแกล้งหนูพี่เขาก็ชอบแกล้งหนู
อ๋อมีแต่คนแกล้งหนู
น้องก็ขี้ฟ้องแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นอะไรไปนะคะ
เอาเร็วเอาของขวัญ
หนูชอบกินอ่ะ
จ้าเอาของขวัญให้คุณพ่อเร็วแล้วอวยพรคุณพ่อด้วย ไป อวยพรให้คุณพ่อด้วย
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
ของขวัญวันเกิดปีนี้Happy Birthday คุณพ่อก่อนเร็ว
ร้องเพลงด้วยร้องเพลง
เอาร้องเพลงด้วย
โอ้โห
ร้องเพลงด้วย
จัดเต็มเลยอ่ะจัดเต็มเลยเหรอ
โอ้ไหนคุณพ่อดูสิคะ
จัดเต็มทุกอย่างเลยเหรอ โอ้โห ต้องมองให้เป็นศิลปะนะเนี่ยข้าวหอม มีไดโนเสาร์ด้วย
<laughs>
มีพี่หมีด้วยข้าวหอม
โอ้โห
ช้างก็มีเห็นปะเนี่ยไดโนเสาร์มีโอ้โหมาหมดเลยอ่ะ
โอ้โห โอ
มาทั้งสว้นสัตว์เลยเนี่ยนะข้าวหอมมีทุกตัวเลย
พี่ข้าวก็ยังไม่เสร็จนะคะ
โอเคพอแล้วค่ะโอ้โห
น้องข้าวหอม ข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอมทำคนเดียวเลยนะข้าว
โอ้โห
คือแบบว่าหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะหนูงงอ่ะหนูงงไปหมดละ
หยุดไม่อยู่แล้วค่ะโอ้โห
โอ้โหอันนี้ก็สวยเนาะสวยไปทุกอันเลยอ่ะ
สุดยอด หอมแก้มพ่อทิ้งก่อนเร็ว
อืม <laughs>
คุณพ่อดีใจมากอวยพรคุณพ่อก่อนเร็ว ร้องเพลงให้คุณพ่อด้วย ร้องเพลงวันเกิดก่อนเร็ว
เปิด
เปิด
เอาเราร้องเพลงให้คุณพ่อด้วย
เอาสิ ไปแล้วไปแล้วไม่สนใจแล้ว
เช็ดมือพี่ข้าวก็ยังไม่เสร็จนะคะ น้องข้าวหอม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ทำอะไรมาคะเนี่ย
แหมศิลปะจริงๆเลย
มาค่ะพี่ข้าว
เนาะ จินตนาการต้องถึงอ่ะ
มา ไปค่ะ เดี๋ยวว่า
นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
เล็กไปหน่อยนะคะ
เขียนว่าอะไรเนี่ย
เขียนว่าอะไรคะพี่ข้าว
อันนี้เขียนว่า
อืม
Father อันนี้ HBD
อ๋อ
Happy Birthday อันนี้ I ตรงหัวใจใหญ่ๆมันคือ
อ๋อ
Love แล้วก็อันนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ
หอมแก้มคุณพ่อทีหนึ่งค่ะ
โอ้ โอ้โอ้
เอาอวยพรคุณพ่อก่อนแล้ว
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
จ้ะ
รักพ่อไหม
ดื้อไหมดื้อไหม
ไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยค่ะไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อเลยค่ะ
ไม่ได้เลย
ดูดิทำไมต้องทำเสียงสูงด้วยอะ
มาปิดคลิปกันก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชิม คัพเค้ก
น้องข้าวหอมนี่คือแบบ
อันแสนอร่อย <laughs> โอเค น้องข้าวหอมคะ น้องข้าวหอมปิดคลิปก่อนค่ะบ๊ายบายลาท่านผู้ชมก่อน
สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ติดตามช่องน้องต้นข้าวข้าวหอมด้วยนะคะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย